สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 23 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ตู้มันชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ ก็เปิดทุกวันพฤหัสบดีครับพี่น้องเนี่ย นายฮ้อย พี่น้องอยากมาซื้อไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอานะครับช่วงนี้ราคางัวก็ พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ ราคามันก็ลงมาหลายอยู่ครับ แต่การเปิดเพิ่นก็เปิด ธรรมดาล่ะการเปิดเพิ่นต่อเอา <laughs> นะครับต่อเท่าใดก็แล้วแต่ปักกัน นะครับ หลังจากที่ตลาดงัวในมื้อนั้นผมไปยโสธรกับน้าแน่นครับย่างกับบ่มีหม่องย่าง <laughs> นายฮ้อยนายห้างก็มีนายห้างมีปลาไปครับตอนนี้ แต่ผู้ซื้อไปเลี้ยงกับมาหลายอยู่นะครับบ้านดอกไม้มื้อนี้ก็มาหลายนะครับเพิ่นเอาเบิ่งงัวไปเลี้ยง มาสำรวจราคางัวพี่น้องเบิ่งบัดมา ลุงมาบัดเฮา แม่สาว โล้นธรรมชาติบ่เนี่ย
บ่เห็ดเขาครับเห็ดเขาบนท่าใส่ยาท่ายาขุนเขา
โอ้เฮ็ด ลูกพ่อใด
ลูกอันนี้ลูกบ่หูพ่อครับ
มันงามเลยเนาะ
ครับ อันนี้ลูกบ่หูพ่อ
สูง130เท่าไหร่
สี่30บวกอยู่ครับ30บวกน้อยๆอยู่
เบิ่ง หนังหนาดีอยู่ครับ กกหางกะใหญ่ แข่งกะรับประกันตำหนิทุกอย่างนะอ่านเนาะ
ครับครับครับเครื่องดำนุ่มซีครับประกันตำหนิครับ
ครับประกันตำหนิทุกอย่าง รับส่งจากโล
ก็แล้วแต่ราคาตกลงกันครับ
เดี๋ยวนี้ลุงเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไป39กันครับ
39,000 ต่อรองได้
ครับ ต่อรองได้เนี่ย
ต่อรองได้เนี่ย
ต่อหลายขาดทุน
<laughs> ต่อหลายขาดทุน เอ้าเป็นตะเลียงไหมครับดังหนาดีอยู่ 39,000 ต่อรองได้ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ081
081
928
928
1933ครับ
1933
สมานพลไส้ครับ
พ่อสมานพลชัย
ครับครับขอบคุณครับ
มัน สวัสดีเสี่ยวดมรูปหล่อ จักบาทอ่ะนี่ ฮะ 33,000สูง130บวก แข้งขาดีเปิดไป 33,000ครับ รับประกันตำหนิทุกแนว ติดโบส เอาสู่กล้องเมื่อกันนะ <laughs> เบิ่งถ่ายครับ นมก็ได้สีนม ดึงก็มีอยู่ครับ 33,000ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทร
096
096
053
053
0201
0201เสี่ยวดมเสรภูมิ
ครับผมของครับ
ลูกเรื่อง เจ้างัวมาบ่มื้อนี้ มาเบิ่งเห็นไปฮะนี่
ว่าท่านเห็นว่าแต่เขาว่า
งัวไม่เห็นงัวไป <laughs> เอามักแบบใดกับมักแบบใดก็หาเบิ่งเอาพอลุงเอางัวมาจากโตมื้อนี้เอางัวมาจากโต
บ่ได้เอามา
คือมาเบิ่งงัวคือกันมาซื้ออีกเอา
ว่าจะมาซื้อ บ่เป็นตาได้
<coughs> เพิ่นปลาสูงโพดบ่
มันบ่ถือตัวราคาผู้เขาสิเอา
ครับเบิ่ง
ไปให้เขา
มันก็เท่านั้นล่ะพอลุงก็เบิ่งเอาพอไปได้จักไปเนาะเดี๋ยวผมย่างก่อนลูกเติ้ง เอาตัวนี้มาบ่มัน
แม่น
จักอยากได้จักบาทลูกเติ้ง
เปิด40,000แม่น
40,000ผสมไป
สมแล้ว
พ่อใด
นี่พอมัน
เฮ้ย คือซอยกันได้ไหมล่ะ มันมีมือเดียว
โอ้โอ้
เฮ้ย บักซื้อวางไหนเนาะบ้านนี่
นี่เลย
ลักกี้ล็อกกี้
ล็อกกี้
ผสมได้จักเดือนหรอไปกันลุงเติง
4 กุมภา
4 กุมภามีนา เดือนนี้มันมื้อนี้วันที่
มี
23 มีนา4 กุมภา
เดือนเกือบ2 เดือนแล้ว
เกือบ2 เดือนแล้ว เกือบ2 เดือนได้ตัวท้องไว้ลุงเติง
ผมตรวจได้ว่า ผมประกันเลย
ประกันเลยเนาะ
เพราะว่ามั่นใจ
สูง 105ไปถึง4ที่บวกกายอยู่แล้วล่ะนี่ บวกอยู่แต่ว่าหาสูสีเนาะ
ดูสิ
ติดโบสถ์นำ รับประกันตำหนิทุกอย่าง แม่นี่เด็ดลูกเติง
แม่นี่เปิด 35
35,000พร้อมสมไปนี่ไก่เป็น
สมเลยครับ
สมไผ่
พริกแดง
พริกแดงจักเดือนแล้ว
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้ว 35,000สูง130บวก ประกันตำหนิทุกอย่างนะลุงเติง
ครับครับกัน
โอ้เงาดีอยู่นะครับแม่นี่เปิด 35,000ต่อรองได้ทั้งสองตัว ต่อรองได้ทั้งสองตัว ฝากเบอร์โทร
093
093
078
078
0490
0490ลุงเติงสุวรรณภูมิ
ครับ
ขอบคุณครับ สบายดี อยากได้จักบาทอ่ะนี่
นี่บ่อันนี้เปิดไว้29นี่จ้ะ
29ลูกบ้านๆหรือลูกไผ
ลูกบ้านๆนี่ล่ะพี่
สูง130บวกอยู่เปิดไป 29,000ครับ กกหางกันยังดีอยู่ แข้งขาก็ได้29,000ครับ ติดเขาอยู่นั่นอ่ะเนาะ 29,000 บาท ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ
จ้าต่อรองเลย
รับส่งจะโล
รับส่งกับเดียวนี่นะ
เดี๋ยวเฮานี่เนาะ
จ้า
เอาฝากเบอร์โทร
06
06
28
28
95
95
7517ค่ะ
7517อาหยังก่อน
คนราคาทางอ่ะสมัคร
เอามันมาอาขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับ อันพ่อใหญ่ คุณ
ต้องแค่อยู่รอมแปดเที่ยวตัวนี้เขาจำได้
คือว่าขาย เอาไปยังดูแต่ขายหมดตัว <laughs> วัดเดีย จะได้เจ้าบาทละครับดิ
30,000แน่ๆ
ฮะ
30,000แน่ๆแหละครับ
เนี่ยเท่าไหร่
37,000นี่แหละครับ
37,000ผสมไปอ่ะ
แม่มันครับแม่มัน
แม่มันโอ้แม่มันเป็นงัวเนื้อครับ 37,000 37,000เป็นงัวเนื้อครับ ผสมบัติติดแล้วเป็นงัวเนื้อ แม่มัน โอ้หนาลึกตื่นเลย 37,000ครับ ไฟเขียงต้องการกันมาเอา งัวจากไสอ่ะ ชุมพลบุรีมาผู้เดียวติ
ครับ
โอ้ยเอา ต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นได้ห้าพี่น้องสนใจ
088
088
707
707
0809
0809ห้อยหยังก่อน
อุดมทรัพย์ฟาร์ม
อุดมทรัพย์ปาล์มเอาครับขอบคุณครับมันมาเด้อ ฮะ บางหงท่องในบ่มีพ้นไปแต่ผมผู้เดียว
ว่าบ่หลายเลย
หัวว่าท่านมี พอลุงสวัสดีครับเอามาจากตัวละมื้อเนี่ย
เลี้ยง เด็กหน่วยสองตัวนั่น
ฮะ
เลี้ยงสองตัว
เออเดี๋ยวจะสิไปทางคุณอ้อมพี่ก่อน
มูใหญ่เมียนลงมาหน่อย
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สามตักเล่าให้32นี่ไม่ต้องเสือเพราะเอา
ตัวไหน
คู่นี่ล่ะ32
อัน
จะเบิ่งกันนะ
ท่านเสียในห้องเปิดเท่าไหร่เปิดอ่ะ
เปิดไว้35ครับ
35มองขายรอด3ได้บ่
รอด3บ่ได้ครับ
บ่ได้ปีนี้ยังบ่ได้ขันจะขายอ่ะ
มีแต่ใส่ยิ่งอย่างเดียวตรวจรอด3มันก็ตัวละหมื่นแค่แรก
มือนั่นปล่อยไปเรียนข่อยขาดทุน7,500พุ่น ขายมันโลดแล้วว่าแต่ดอก ผู้เลี้ยงมามันเป็นพ่อว่อแพ้แว่พ่อว่อ
ว่าผมขาด1,900
เออ
นะครับ
ลูกผูมันผสมไปอันหอยใน
ได้เดือนกูแน่ครับตรวจรอดตรวจท้องว่าได้
ผสมไผ่
ก้มโต
คุ้มตัว สูง140ไป130บวกสี่หรือหรอก
ครับ
รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
กับปากบิดจังน้อย
ฮะ
ปากเราเอียงเอียงจังน้อย
ปากเอียง
ปากบิดเอียง นั่นแหละตำนี้
มันได้ลูกจักตัวเหรอเสียไหน
ลูกสามครับ
ฮะ
ลูกสาม
ลูกสาม เปิดไว้ 35,000 บาทต่อรองได้ รับส่งจากโล
แล้วส่งฟรีครับใกล้ๆ
ส่งฟรีคือที่ส่งแต่อาตมากับเมืองสวงนี่
จวดเลย
ซ้ำพญายคุณนี่บ่ส่งแต่เมืองสวง
จวดอย่างเดียว
<laughs> เอาฝากเบอร์โทร
088 ครับ
088
318
318
2792 ครับ
2792 ห้อยในรูปล้อจากบ้านงู
ครับ ห้อยในตำบลดูอาสามารถครับ
<laughs> สาธุไปเด้อ สบายดีสบายดีลูกแม่ของบัวเจ้าตัวนี้ แม่ลูกว่าให้มันเดียว บักเทิกยังได้เท่าไหร่นี่ ฮะ 17,500 ตัวนี้เด้ แม่หมันหรือแม่ผสมแล้วนี่ ผสมบ้านหรือผสมหลอดละ
ผมเอาแม่ดำมาตัวอีแม่ดำมา
ได้จัก เดือนแล้ว รับประกันแล้วมันบ่นี่ สูง130
แม่ลูกกันละ โอ้ยเมื่อนั้นจ่ายค่ารถผิดเด้อ
แต่หังออกมาสีแดงครับ ต่อรองได้ต่อรองได้ทุกตัวนะอ่าเนาะ งวดจากสายเกษตรปะก่อ
ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
065
065
750
750
6873 ค่ะ
6873ห้อยหยัง
ว่า
ห้อยหน้าคือห้อยนายก่อ เจนั่น
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับคุณลุง คือบทไปทางกัน ว่าปีแม่นมืดไอ้จะไปทางขอนแก่นไหม วันอาทิตย์เปลี่ยนบ่ ตลาดใด
บ้านซาดครับ
เขาขี่รถออกจากทางจากเมืองสวงไปเขาไปเส้นใด
ผมแม่นเป็นเขาพุทธสงฆ์รัดเขาน้องสองของ
โอ้เขาพุทธไทยสงฆ์น้องสองห้อง เพราะผมว่าที่ไปจักที่ไปจังไหนบ่เคยไปจักเที่ยมื้อนั้นเห็นอัน ช่องอัน เท่าเงาะผู้หากินหมานี่แหมเว้ากับเจ้าอยู่สะดอก <laughs> พอดีวันอาทิตย์มันว่างผมอยากขี่รถไปเบิ่งอยู่
ใจครับ
มันไกล <laughs>
ซื้อ 100 กิโล
ไก่นอวันข้ามไก่
โอ้ เมืองพ้นบ่แม่นติแม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อลุงเนี่ย
37นะครับ
37,000ผสมไป
มอดผสม
โอ้ แม่สาวติดบด สูง130บวก ว่า104ครับผม ย่างมาทางนี้มันเถอะเลือหลุดไหม140บวกครับ แม่สาวแม่สาว30เท่าไหร่ก็ว่ากัน
37
37,000ต่อรองได้ ประกันตำนี้เนาะพ่อลุงเนาะ
กันตรงนี้ตรงนี้ว่ามี
ยาวอยู่ครับ37,000ต่อรองได้ ตัวนั้นแม่นมันลูกนะ จะได้เท่าไหร่ล้าน
ในหา15
ผสมไป
ยังแต่สิออกแล้วครับอีกอาทิตย์เดียว
โตขึ้นหลอด
โต
ยังแต่
งัวพอพัน
โอ้ใหญ่ยาวอันนี้บัก50บวก60พุ่นนี่ร้อย มีแต่เสียว
สิออกแล้วเจ๊เกลันแล้วเอามาเล็ดน้ำมือซื้อ
โอ้55,000ติ
ครับ
โอ้ แข้งขาก็ดีกับหางยาวลากดินเลยพี่น้องเลย
ยาวลากดินเลย
ของก็ใหญ่
ไงเราไก่จะออก
<laughs> โอ้ ติดโบสด้วย รับประกันตามนี้ทุกอย่างนะลุงเนาะ
ครับรับประกันฮอดลูกแดง
ลูกแดง <laughs> ว้า ขัดแต่ว่า
ก็ทับเองกับมือ ต้องลูกออกเจ้าของ
ท่านผู้ช่วยสวัสดีครับ ได้ไปงัว
กำลังหางัวหน่อยไปซึ่ง
เออ
งัวถึงหน่อยไปหาซึ่ง
โอ้ไก่ออกแล้วครับ ต่อรองไหนแม่ลูกเท่าไหร่ล่ะ
แม่ลูกหาหมื่นแปด
58,000โอ้ อ่างลางเลยตัว อ่างดีครับลูกแม่ พ่อได้หลานนี่
ซุปเปอร์เอกครับ
ซุปเปอร์เอ็ก อันนั้นนี่ก็สูง140บวก ใหญ่หนาครับแม่นี่57,000เป็นมาก่อน นี่ลูก
ครับ
57,000ต่อรองในทุกตัวตลาดเนาะ ฝากเบอร์โทรให้นะ
093
093
336
336
7224
7224ห้อยยังก่อน
ไอออดครับ
ห้อยออดปทุมรัฐเอามันมานะลูกเด้อ โอ้เป็นตะซื้อไปเลี้ยงกับ50,000กว่าบาทต่อรองได้อยู่นะครับรับส่งจากโลละ
แล้วจะคุยกันได้เลยครับ
แล้วจะคุยกันได้เนาะ เอามันมานะลูกเด้อขออนุญาตละ
ลูกไปก็ว่ามันสูง
สวัสดีครับ มักตัวนี้แล้วบ่
จังว่าดนใจอยู่จ้ะ
เป็นแม่ลูกคือเพิ่นเดียวนี่
คนเดียวจ้ะ
ใส่งัวเพิ่นเจ้าของงัว อยากได้เจ้าบาทอ่านี่
25,000ครับ
25,000ต่อรองได้อีก
ได้ครับ
พอได
ว่าบ่หูเด้อ
สูง130บวก ติดบดอยู่ครับติดบดอยู่25,000 ห่วยก็พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่ แต่ต้องลดลงได้อีกคือเก่าแล้วเนาะ
ครับ
เอามาจากโตมื้อนี้
ผมว่านักกันนี่
โอ้มานำกัน 25,000รับส่งเพิ่นอยู่เนาะคันได้ขาย
ครับ ผมว่าไกล
เพิ่นบ่ไกล
บ่ไกลดอกข่อยอยู่เมืองสวงนี่
ไปเมืองสวงกับเกษตรบ่ไกลกันดอก
ไกลครับบ่ไกลครับ
โอ้ยรถเมืองสวงก็มาอยู่ ฟังแต่โอเคก็ได้เพิ่นบ่ไปดอกเพิ่นให้ผู้อื่นแก้ไปอ่ะ เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
085
085
536
536
7531
7531
ครับพอไผ่ขี้เหล็ก
พ่อไผ่ขี้เหล็กเกษตรวิสัย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อลุง ผสมไปนี่
สมแล้วครับแม่นี่ 4 เดือนหรอก
4 เดือนพ่อใด
4 เดือน 5 เดือนนะ
พ่อใด
บ่ได้ใบมานำนะบ่จักพอเด้อ
โอ้4 เดือนแล้วรับประกันท้องไป
แม่นี่จกได้เด้อ
มันได้ลูกจักตัวละเขามันคือจัง เถอะเลย
3 ตัวนี่
3 ตัวในท้องเนี่ยเนาะ
นั่น
โอ้ยแม่ลูกทีแล้วนี่ ใส่พอลุงลูกมันน่ะ ถ้าลูกไหม ลูกผู้ ลูกผู้ อยากได้เท่าไหร่พอลุงเนี่ย 50,000ทวนเนี่ย โอ้ พอไปพอมาอยู่คันแยกว่าพอลุง
อยากได้54
พอลุงแยกว่าคันแยก
ครับแยกได้
แยกเที่ยวเท่าไหร่ตกเถิกนี่
ตัวสักว่าเดี๋ยว 17 18ละ
ครับเนี่ยไรบัดนี้ครับ ไปเรื่อย ตัวนี้เอาเท่าไหร่คันแยกอะ
แยกเดี๋ยว 40,000
สูง140ที่บวกครับ
ของแม่
รับประกันทองแล้วครับ4 เดือน แม่นี่เดี๋ยวมันพอลุง ฮะ
ห้องยึดซื้อดอก
เท่าไหร่
40,000
ผสมไป
แม่นี่สมแล้วครับสมคือกันแต่ว่า ครบหัวก็ครบรอบ
โอ้40,000ต่อรองได้ครับ สูง150พุ่นนะครับตัวนี้ ตัว อันแม่ขาวแม่เนาะพอลุงของเจ้า แม่นั่น
บ่ครับ
อ๋อ
เอาแม่น
แม่นเอาโคมเดียวเท่าไหร่พอลุง
ผมนี่ว่า 54,000
54,000ลูกแม่
ตัวนี้หู ตัวนี้ใบตัวพุ่น
แม่นผสมไป
ยังบ่ทัน
ตัวนี้ยัง
โอ้
อันนี้ลูกสาม สามไป
โอ้สูง140ที่บวกครับ ลูกผู้ลูกผู้ ลูกผู้อยู่อาแต่ว่าเพิ่นรับประกันทองแล้วนั่น
กูก็สิไปหา
เออ
กูยังขายดีตัวแล้วนี่
คือเดี๋ยวนี้อาเซียวตั้งแต่อันแม่ก็ได้เด้เพิ่นแยก
แยกให้
เพิ่นแยกตัวนี้หมื่นกว่าบาทนี่
แม่เอา3
ใส่อันใส่พอลุงของแม่นั่น
อยู่บ้าน
อาปาเช่ โตพุ่นอา ใบของตัวนั้น ตัวนี้บ่มีใบนี่
ว่าเดี๋ยวเอามา
เอาพอลุงไป ฝากเบอร์โทร นี่ไรบอก
061
061
169
169
2947
2947พ่อ
พอเงี้ยเขียน
พ่อใหญ่เถียนบ้านขี้เหล็ก
ในประเทศเลยมันจะเงิน
มันหมันครับ
โอ้ยังเพื่อนอีก
จุ่มนี่ของไผน้อจุ่มนี่ จะได้จักบาทอ่ะดิ
29,000ครับ
แม่ลูกกันบ่ แม่ลูก29,000
แม่ซึ่งแล้วเดือนกว่า
ครบโตบ่
คุ้มตัว อันนั้นพีมัน
อ๋อ แม่ลูก29,000ติ
ยังว่าหาแต่ลูกเมีย
29,000โตอันนั้น32,000ก็ว่าติว่าหั่นแม่นบ่
ราคาห้องครับ
แม่สาวมันได้จักเดือนแล้วบ่อ่ะ
มันสิขึ้นแล้วเด้
โอ้พร้อมสมแล้ววันเถาะ
มันประมาณ18 19 เดือนนี่แหละครับ
ลูกไผมันเป็นลูกไผ
มันเป็นลูกกันบ้านมันเป็นลูกแม่นี่แหละ
โอ้มันก็ลูกงามเหมือนเดิมเนาะ
แม่นครับ
เออ ขนาดเมียนี่เนี่ยลูกให้ลูกดีอยู่นี่ นุ่มดีอยู่ตัวนั้นก็พี่ดีอยู่ ต่อรองได้มาจากไสอ่ะ
มาจากจตุครับ
จัตุบ้านหยัง
บ้านอดครับ
บ้านอ้นเอ้าฝากเบอร์โทรนะ
090
090
2899
2899
688
688ห้อยหยังล่ะ
ห้อยบนครับ
ห้อยบน มันหมานครับรับส่งจากโล
สูง50 โลครับ
รับส่ง50 โลเกินนั้นจังว่ากันไหมเอาขอบคุณครับ อาไพบุญหวัดดีเจ้าไถงัวเจ้า จุ่มนี่แม่นหมดบ่
แม่นสองคนนี่ล่ะ
เออมา นี่ลูกแม่นี่บ่
แม่นวล
อยากได้จักบาทแม่นวลกับลูกนวล
45
45,000 บาท
ลูกกับแม่
ลูกกับแม่โคมนั่นกับ
แม่
โคมนั่นเท่าไหร่นี่
43,000
อันนี้45,000อันนี้43,000เจะเลื่อนถ้ามาเอาเทียน อันนี้43,000ลูกแม่อีกคือกัน
ลูกกับแม่
สูง130บวก แน่ๆ รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่าง
แยกไว้เท่าไหร่เนาะเอาให้บุญมันตัวน้อยอยู่ลูกมัน
บ่ต้องแยก
45,000 43,000ต่อรองไหนทั้งสองโคม
แม่น
ฝากเบอร์โทร
087
087
178
178
8764
8764นายห้อยไพบูลย์รูปหล่อขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับเจ้านาย ฮะ
เลขตัวแล้ว
ว่าท่านได้จักโตได้ท้ายหลายโตแล้วล่ะแต่งัวว่าท่านได้ ผมคนใดนอครับเธอเลยยังไงเนี่ยอยากได้จังหวัดอ่ะ
ได้57,000
ผสมไป
ท้อง6 เดือนกว่าครับ
พ่อได้ละ
ผสมโต
ผสมโตรับประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่าง
ประกันสีน้ำหมดอยู่ในท้อง
<laughs> ประกันสีแดงในท้อง
ห้อยทางประตูรถประกันหอดลูกสีแดง
นี่กับประกันลูกสีแดง
ประกันลูกสีแดงพ่อบ่นี่
ครับผม
ใกล้ออกไป
ใกล้ออกแล้วครับ
สูง105บ่นี่
105
รับประกันตำหนิทุกอย่าง ติดโบดพร้อม กกหางกะใหญ่ ของกะใหญ่50,000เท่าไหร่ก็บ่หั่น
57,000ครับ
57,000ต่อรองได้งัวจากไสลูก
ว่าเกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัย รับส่งจักโล
เอาคุยกันนะครับ
คุยกันเนาะเอาฝากเบอร์โทรลูก
092
092
965
965
8748
8748ห้อยหยังก่อน
เกษตรวิสัยครับ
ห้อยหยังล่ะ
ห้อยต้อมเกษตร
ห้อยต้อมเกษตรวิสัยรูปรอนำไปเด้อขอบคุณ นี่ครับ
ใจลูก
อังไงอยู่ ติดปวด โอ้อันนี้ของไผ่เหรอเนี่ยเบือมอยู่นี่ งัวไผ่ดอกครับนี่ เจ้าของมันต้องเห็น ได้คุณงัวเจ้าวะนี่ อยากได้จักบาทครับนี่
ได้34ครับ
ผสมไป
ผสมน้ำเขา
จักเดือนแล้วอันพะลุง
ประมาณ2 เดือน
บ่ทัดตัวท้องเนาะ
บ่ครับ
สูง150ที่บวกเงาอะไรแต่สีขาวสีโบสีขาว สูง150บวก รับประกันตำหนิทุกอย่าง ง่วงมาจากไสครับ
ทุ่มรัดครับ
โอ้ อยู่บ้านไหนบ้านที่เล็กวะ
บ้านน้องหยา
เอามาจากโตบ่นี่
ตัวเดียว
เปิดเท่าไรก็ว่าหั่น
34
34,000ต่อรองได้อีก รับส่งจักโล
5-6 โลนี่
ครับเอาฝากเบอร์โทรได้พ่อหนุ่ม
099
099
205
205
2245
224 54ห้อยหยังครับ
เข็ม
ห้อยเข็มเอาไม่มันก็ขอบคุณครับ พ่อใหญ่บินมาบ้านเอาสวัสดี
อาจารย์ว่าจะ
บ่ทันโทรหาเจ้าอยู่บ่ทันว่างอยู่
เอามันเฮ็ดอีหยังก็บอกที่หลังมันเฮ็ดอ่ะมันเป็นได
ฮะ มองรายได้มันบ่มีช่องมองเปิดรับรายได้ไหม
เฮ็ดจังได๋จังสิไปโดดปานนั้น
บ่แม่นมันเปลี่ยนแล้วมันเสียสัตว์นี่เด้อมันเสียดิ
ลงครบบ่
โอ้ยกะจักนั่นสิถามมองหันละพ่อ อยู่ดีๆบัดมันเข้าให้ผมไปเฮ็ดอีหยังเฮ็ดเกี่ยวกับอีหยัง YouTube ใหม่น่ะบาดผมไปกด ให้นำเขาบาดอีก
บ่แม่นนั่น
มอง
YouTube แบบบ่มีโฆษณานั่นบ่
บ่เปิดมองรับรายได้บ่เห็นเลยบาด <laughs> เอาเดี๋ยวจังสิไปเฮ็ดไปก่อน
ตายบ่เฮ็ดจังได๋น้อบาดนี้ เอาดิเดี๋ยวบอกดอก
เออเอา
เดี๋ยวจะเข้า
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับคือบรรยากาศตลาดนัด บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเฮาครับ ถ้าพี่น้องต้องการงัวไปเลี้ยงก็มาครับกับพอราคากับพอฟังอยู่ บางตัวก็สูงบางตัวก็ต่ำเปิดซื่อๆนะครับก็เอาขันมัก ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับขอกราบขอบคุณครับสาธุ